Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Last of Us Part two Remastered บนเครื่อง ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น ROG ALLY Gen หนึ่ง นะครับ มันจะมีสีดำกับสีขาวนะ ส่วน ROG XBOX ALLY เนี่ยจะเป็น Gen สอง นะ สีดำสีขาวเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ สีขาวนี่แรม สิบหกกิกสีดำแรม ยี่สิบสี่กิกนะ เครื่องตัวนี้นะครับมันคือเครื่องเล่นเกม อ่า เครื่องคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ มีระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด แท้ติดมาให้ในตัว นะฮะ ซี พี ยู เป็น แซด วัน Extreme นะอ่าแรม สิบหกกิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับอ่า SSD เนี่ยใส่มาให้เป็นอ่าห้าร้อยสิบสองกิกสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงสี่เทราไบต์นะครับ แล้วก็ใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานสูงสุด หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง แนะนำว่าให้เสียบเล่นไปชาร์จไปนะ มันจะมีระบบ bypass charger เหมือนกับเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเลยนะครับ เปิดไฟอ่าเวลาเสียบเล่นไปชาร์จไปมันจะชาร์จได้ สามสิบ วัตต์นะท่านผู้ชมนะ เออจะ อ่าใช้ไฟได้ สามสิบ วัตต์ แล้วก็เครื่องมันจะแรงที่สุดแล้วนะครับ สเปคก็เคลมมานะครับก็อ่าการ์ดจอเป็น Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับคุณผู้ชมนะ ก็ความแรงประมาณ พี เอส สี่ Pro ไป พี เอส ห้า นะ พี เอส ห้า จะอยู่ประมาณ สิบจุดสาม teraflop ส่วนตัวนี้อยู่ประมาณ แปดจุดหก teraflop จากตัวเว็บให้มานะครับ ขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะลำโพงขนาด สอง วัตต์ มีไฟ อาร์ จี บี จับถือสะดวกแน่นมือนะครับ แล้วก็ <coughs> ให้ในส่วนของ ผมแนะนำว่าให้ซื้ออาเจ้าตัวเพจระบายความร้อนตัวนี้ด้วยนะ ผมแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ตัวนี้จะทำให้แบบความร้อนลดลงมานะครับ ประมาณ สิบ องศาได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเจาะรูให้มันระบายอากาศใหญ่ขึ้นนะครับ ดูดอากาศไวขึ้นนะท่านผู้ชมนะอ่าตัวนี้ถือว่าจัดว่าเจ๋งแล้วก็เป็นมีตัวระบายอ่าในส่วนของความร้อน SSD ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วตัวนี้นะครับสามารถ touch screen หน้าจอพิมพ์งานได้นะครับ ใช้งานทั่วไปตัดต่อวิดีโอ Premiere Pro CapCut ได้นะครับ แล้วก็ Photoshop Lightroom พวกนี้ทำได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของพิมพ์งานก็ทำได้เหมือนกันอันนี้อเนกประสงค์มากๆเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าราคาตัวนี้อยู่ประมาณ หมื่นถึงหมื่นสองพัน บาทนะครับ มือมือสองนะ มือหนึ่งเขาไม่ได้อ่า <coughs> ผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชมแนะนำให้ซื้อมือสองแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมก็เอาตัวนี้ถือว่าคุ้มเล่นเกมเก่าๆได้หมดเลยนะ พวก เอส เอฟ Cabal Ragnarok โยกัง Xshot พวกนี้เล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะ พี บี พวกนี้เล่นได้เลยนะครับ ส่วนเกมนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือเกม Triple A นะท่านผู้ชม อ่า ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็สอนวิธีการปรับตั้งเลยเนาะ อ่ะ คนดู มาดูในส่วนของ <coughs> วิธีการปรับตั้งกันก่อนนะครับ ก็อย่างแรกก็ในส่วนของอ่าหน้าจอนะครับ เราจะทดสอบ สาม ความละเอียดนะ หนึ่งพันแปดสิบพี เก้าร้อยพี และ เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะครับท่านผู้ชม แนะนำว่าให้เปิดในส่วนของอ่า frame gen ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ frame gen นะครับ นี่ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen นะให้เปิดไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เปิดอ่า เอฟ เอส อาร์ Frame Gen อ่าเปิด เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen นะครับ นี่แล้วก็อ่า preset upscale ไอในส่วนของคุณภาพ upscale นะครับ ก็ให้เป็นสมดุลนะ ที่จริงเป็นสมดุลก็ถือว่าโอเค แล้วภาพมันจะได้ชัดนะอืมจากนั้นก็กราฟิกนะท่านผู้ชมตัวนี้สำคัญนะครับ ปรับภาพ low ให้หมดแค่นั้นแหละอ่ะเรามาดูกันที่ หนึ่งพันแปดสิบพี ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป let's go ไป ดำเนินการต่อ เอาละเดินออกไปเลยนะครับ นี่เปิดฉากมานะครับ <coughs> ประมาณเอ่อหกสิบนะ Full เอช ดี นะ ปรับภาพ Low เปิด เอฟ เอส อาร์ เปิด Frame Gen นะ ประมาณ หกสิบ นะครับ
When you go out, I want you to trade off with Tommy and Joel.
หกสิบยืนพื้นประมาณนั้นนะ ครับ
Boys have been out for far too long.
นี่หกสิบยืนพื้นนะจ๊ะ
If you go up to the northwest lookout, they're scheduled to arrive later today.
ใช้ได้ ใช้ได้คนดู
Watch yourself. There's too many sightings of infected recently.
เอาเรื่องเอา เรื่อง
Of course. I was gonna check out the creek trails. I'll need someone else to cover.
ก็ดูนะครับ จี พี ยู ซี พี ยู นี่
Ellie.
อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะ อันนี้ส่งมาจากเจ้าตัวอันนี้นะ ไอตัวระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ปกติมันจะอยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ เกือบ เก้าสิบ เลยนะ ไอตัวนี้ช่วยได้นะครับ ลดความร้อนลงเยอะเลยนะฮะ กินไฟสูงสุด สามสิบ วัตต์นะครับ แรมกินอยู่ประมาณ สิบ กิก นะ
Not really.
วี อาร์ แรม ของตัวการ์ดจออยู่ สี่กิกนะครับ
Dina's done it a bunch. I'll have the two of them take it.
อันนี้ใช้ อ่า Xbox Experience นะท่านผู้ชม
Nancy has that.
Xbox Full Experience นะครับ มันเลยแบบช่วยแบบคืนแรมมาให้ <coughs> อีก สอง กิกนะ เออ มันไม่ต้องไปรันอะไรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น
Ellie,
แจ๋ว เลย
can I talk to you for a sec?
โอเค คุยก่อน
So,
ว่าไงคะ
I don't know what's going on with you and Joel.
Maria.
Guy really cares about you. And I'm sure he didn't mean to.
Fine.
Yeah?
Yeah.
Okay. Okay.
หกสิบเอฟ
Sorry
พี เอส ยืนพื้นคนดูให้แจ๋วว่า เอา เรื่อง
Be safe.
ระวังตัวด้วยล่ะ
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
Yo, Dina, assignments.
โยดีน่า มีงานแล้ว
Give me a minute.
ขอเวลาเดี๋ยว
We get your girlfriend to the stables, please.
สคริปต์ได้ไหมคนดู ข้าม cutscene เลย โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง มา
Ow!
กว้าง
Damn!
นี่ หกสิบ เอฟ พี เอส คนดู
Suckers!
กดอะไรวะ เก็บ
Oh, I'm coming for you, Tiny.
กด Y เหรอ อ๋อ เมื่อกี้ผมไปกด X
I'm gonna come over there and fight you, like, for real.
นี่
Eat that. I see you.
นี่
Oh, you like that?
สอบเวลา
Ow! I know where you live, Alex. They're winning. So
นี่
sneaky. Miss me.
สวย
Oh, suck it! Eat snow, you little shit! We're winning. Oh, you better hide.
เฮ้ย
I see you!
นี่
In your face!
ปึ๊บ อืม
Okay, okay.
ปึ๊บ สวย นี่
Eat snow!
นี่ นี่ เรียบร้อยครับคนดู
Eat it, Shrimp! Hey!
นี่ประมาณ อ่า หกสิบเจ็ดสิบ นะท่านผู้ชมนะ ประมาณ หกสิบ นะครับ ทีนี้ผมจะมาปรับบ้างเป็น เก้าร้อย พี นะครับ บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็น เก้าร้อย พี นะ ขนาดหน้าจอ เก้าร้อย พี นะครับ ฟึบ
Help me!
ปรับด้วยนะ ครับ
I'll never get away with this!
ดูสิ ฟึบ อ่า กราฟิก <coughs> นี่นี่ เก้าร้อย พี โอเค ปรับก่อน โอเค เรียบร้อย นี่นะครับ เก้าร้อย พี นะ เก้าร้อย พี ได้ มัน เก้าร้อย จริงไหมวะคนดูผมดูก่อนดิ โอเค เก้าร้อย V-Sync ปิด โอเค เก้าร้อย พี ได้ แปดสิบ นะท่านผู้ชมนะ <coughs> แปดสิบ นะครับ <coughs> เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ เฟรมนะครับ
All right. All right, we actually have some work to do. Scram.
โอเค
I guess I asked for that, huh?
เอาละ <coughs> อันนี้ เก้าร้อย พี นะ แปดสิบ เก้าสิบ ฉากใหญ่ๆลงไป เจ็ดสิบ บ้างนะครับ
So, Jesse wants us to do the creek trails.
ผมจะตีประมาณ แปดสิบ แล้วกันนะคนดู
Oh, that's nice he assigned us together.
เห็นไหมมันมีช่วงแบบขึ้นไป แปดสิบ ด้วยนะครับ
I like this group.
Morning, girls.
สวัสดีอรุณสวัสดิ์สาวๆอรุณสวัสดิ์ค่ะ
Hey, ladies. I'll bring 'em in.
เดี๋ยวฉันไปเอาม้ามาให้
Thank you.
<coughs> ขอบคุณนะ โอเค ไปเอาม้าครับ
That's a good girl. Look who's here.
<coughs> ขอบคุณ ประมาณนี้เลยนะครับ
Hey, Shimmer.
โอเค ข้ามคัตซีน <coughs> ขออภัยนะครับ อาจจะมีกระแอมหน่อยนะ เพราะว่า เอ่อ <coughs> ผมเพิ่งจะอาการดีขึ้นนะครับ หลังจากป่วยนะ <coughs> แต่ก็ยังมีแบบไอเขาก็แคกๆบ้างนะครับ นี่ข้ามคัตซีน Yeah
Come on. This way.
นี่เราเล่นฝั่งไอ้นี่บ้างนะ ไอ้คนที่มันฆ่าโจเอลนะ
<sighs>
นี่
It's cold.
ก็ประมาณ แปดสิบเอฟ
Sure you don't want to do this when the sun's out?
พี เอส เหมือนเดิมนะครับ เก้าร้อย พี นะ
And it's warmer.
อ่า ทีนี้ผมจะปรับเป็นในส่วนของ เจ็ดสองศูนย์ พี บ้างนะครับ
No.
กดตรงนี้ก่อนนะครับ เราปรับ
Can't wait.
<coughs>
And you don't want to just tell me?
นี่ เจ็ดสองศูนย์ พีนะครับ
Good to see you.
แล้วก็มาดูในส่วนของตั้งค่าด้วยว่ามันเป็น เจ็ดสองศูนย์ จริงไหม โอเค เจ็ดสองศูนย์ เรียบร้อย เจ็ดสองศูนย์ ขึ้นไปเท่าไหร่ โอ้โห เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ เกือบร้อยอ่ะคนดู เจ็ดสองศูนย์ พี นะฮะ เก้าสิบ เกือบร้อยนะครับ อันนี้แบบ เอฟ เอส อาร์ สมดุลนะ เอฟ เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ Balance ต้องพูดงี้ เอฟ เอส อาร์ Balance มันจะมี มันจะมี Quality Balance Performance แล้วก็ Ultra Performance Ultra Performance นี่ภาพจะแตกหน่อยนะ <coughs> แต่อันนี้แบบ เอ้ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ร้อยอันนี้หรือขึ้นร้อยนะ คนดูมีขึ้นร้อย
What are you doing wandering around out here by yourself?
Been restless.
You too.
กดอะไรวิ่ง ไว
I feel like the farther south we go, the prettier it's gotten.
You want to keep going? Just drive all the way to Mexico?
I've thought about it.
You can see Manny's hometown.
โอเค
Yeah, I don't see that living up to his stories somehow.
Yeah, no, probably not.
กด B ย่อตัวครับ
You did all this in the dark?
Yes. Now come on.
โคตรเจ๋งอะคนดู ได้เป็นร้อยเลยอ่ะ โอ้ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย
Keep going like this. We're gonna be tired for today's trip.
It's not that far.
Hey, is Mel okay? She seemed out of it these past few days.
She'll be fine.
You stop being weird, you're freaking me out.
I'm not being weird.
เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ เก้าสิบถึงร้อยอ่ะ คนดูคิดดูดิ อู้ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เอาเรื่อง เอา เรื่อง
Careful jumping over these.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัว The Last of Us Part สอง นะครับ บนเครื่อง ROG Ally นะ ก็สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ปรับเปิด เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง เปิด Frame Gen เอฟ เอส อาร์ เป็นแบบสมดุลนะครับ ปรับภาพ Low นะครับ test ที่ความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส นะ ส่วน เก้าร้อย พี อยู่ประมาณ เจ็ สิบ แปดสิบ FPS นะฮะ ส่วน เจ็ดสองศูนย์พี นี่อยู่ประมาณ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ FPS นะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ลื่นนะครับ สบายเลยแหละคนดูประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะราคาเครื่องประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสามพัน บาทนะครับท่านผู้ชมนะไปจัดกันได้นะครับ คุ้มจัดๆผมบอกเลยอเนกประสงค์จัดไปจัดกันได้เด้อ